ห้าโมงเย็นกว่าๆแบบนี้กับคุณผู้ฟังก็โพล้เพล้โพล้เพล้ไหมอ่ะมันก็อึมครึมครึมฟ้าครึมฝนนิดหน่อยนะคะ forecast ก็แล้วแต่ว่าเราดูในเว็บไหนนะคะบางเว็บก็บอกว่าฝนตกตั้งแต่บ่ายสามแต่ว่าบางที่ก็อาจจะบอกว่า อ้ำตกตอนหกโมงแต่เอาเป็นว่าไม่ร้อนมากนะคะประเทศไทยวันนี้ไม่ค่อยร้อนในแง่ของอากาศเท่าไหร่ด้วยเพราะเราอยู่กับหน้าฝนแต่ถ้าหลายๆคนที่ติดตามข่าวฝั่งยุโรปเนี่ยร้อนอังกฤษร้อนสเปนร้อนนะคะร้อนแบบที่บางที คือตัวความร้อนเขาอาจจะไม่เท่าบ้านเรา คือพอเราบอกว่าสี่สิบโอ้บ้านเราทนได้ แต่เขามันร้อนอีกแบบหนึ่งคุณผู้ฟังบางทีของเขาสามสิบกว่าก็ตาเหลือกแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนก็คงจะต้องปรับตัวเพราะเรื่องของ climate change มันมาใกล้ใกล้ใกล้แล้วเพราะเพราะฉะนั้นนะคะคงต้อง ปรับทั้งตัวปรับทั้งวิธีการใช้ชีวิตเพื่อจะช่วยกันค่ะคุณผู้ฟัง เงยหน้าไปดูข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดก็เห็นว่า มีเกี่ยวกับมันมีข่าวบางข่าวเกี่ยวกับเรื่องวันนี้มีการอภิปรายตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะเอาจริงๆถามว่าเราต้องสนใจไหมแน่นอนนะคุณผู้ฟังเราคงจะต้องสนใจแหละมันเป็นเรื่องของเงินภาษีเราเป็นเรื่องของคนที่ดูแลความเป็นอยู่ประเทศเราซึ่งก็ต้องยอมรับว่าดูอะไรพวกนี้มากๆแล้ว ใจตก <laughs> ไม่อยากใช้คำว่าปลงเราไม่ควรปลง และเราไม่ได้อยากจะยอมรับมันแต่เรียกว่าใจตก ตกไปอยู่ที่ไหนตกไปอยู่ตรงนู่นเพราะบางทีเราก็รู้สึกว่าโอ้โห บางทีเราก็ต้องดู ดูไปเรื่อยๆดูเออแล้วก็แบบบางคนต้องแค่บางบางบางทีเราก็เห็นว่าคนบางคนก็แค่ต้องการพื้นที่ข่าวเหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่บางคนเราก็จะเห็นว่าพยายามทำเต็มที่เพื่อที่จะ ให้ข้อเท็จจริงมันออกมาเอาข้อมูลให้ออกมาเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนให้ได้เพราะฉะนั้นนะคะดูเอาไว้ว่าใครเป็นอย่างไรเพื่อที่ว่าเมื่อถึงอนาคตข้างหน้าคุณจะต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณคุณจะได้เลือกคนที่คิดว่า จะต่อสู้เพื่อคุณได้จะดูแลผลประโยชน์ให้คุณได้ ดูไปเลยว่า วิธีการแสดงออกในขณะที่ อภิปรายแต่ละคนเป็นอย่างไรมันทำให้เห็นเหมือนกันว่าอ๋อ วุฒิภาวะเขาเป็นแบบนี้เหรออ๋อกิริยาเขาเป็นแบบนี้เนื่องจากอะไรดูกิริยาแล้วดูเนื่องจากอะไรได้ด้วยนะคะมันก็เหมือนเวลาเราประชุมในออฟฟิศอะสมมติถ้าเราประชุมในออฟฟิศแล้วเราโดนถามคำถามแน่นอนเรามีโอกาสตอบเราก็ต้องตอบค่ะคุณผู้ฟัง ถูกไหมเป็นธรรมชาติในห้องเรียนก็เหมือนกันทุกคนถ้าโดนถามเอาว่ามีโอกาสตอบ และอ้อมเชื่อว่าหลายๆคนต้องการโอกาสที่จะตอบด้วยนะเพราะอะไรมันได้พูดในสิ่งที่อยากจะนำเสนอว่า ฉันทำอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้ แต่ถ้าคุณไม่ตอบแล้วลุกออกอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่ว่าเป็นคนแบบไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนั้นก็เรื่องนึงพอดูแล้วก็เลยแบบอ๋อตาลอยๆนิดหน่อย ถามหาเรื่องดีๆดีกว่า น้ำมันลดราคาลงแล้วอ่ะคุณผู้ฟัง อ้อมเป็นคนหนึ่งที่เติมตอนที่มันยังไม่ลดลงมากยังถามว่าเราจะเสียดายไหมโห หายไปลิตรละห้าสิบสตางค์หกสิบสตางค์รวมๆมันก็หลายตังค์อยู่นะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ มันจำเป็นมันก็ต้องเติมเพราะมันมีผลกับรถของเราด้วยค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้กันเขาเรียกว่าประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะอะไรที่ดูแลได้ก็ดูแลและสิ่งหนึ่งที่จะต้องดูแลค่ะวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนะคะคุณผู้ฟังต้องบอกไว้ก่อนว่า มันมีแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยง ถามว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงมีใครบ้างก็คือคนที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปผู้ที่มีโรคเรื้อรัง หรือว่าเป็นคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียและรวมไปถึงที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการโรคอ้วนซึ่งคำจำกัดความของโรคอ้วนคือน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะหรือดัชนีมวลกายมากกว่าสามสิบห้ากิโลกรัมต่อตารางเมตรนะคะผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะผู้ที่มีความประสงค์ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนก็ลองติดต่อไปนะคะที่อาคารภปรชั้นสิบหกห้องเบอร์ยี่สิบเอ็ด ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการและช่วงหยุดพักกลางวันนะคะเที่ยงถึงบ่ายค่ะคุณผู้ฟังเขาทำงานกัน แปดโมงเช้าถึง สิบห้านาฬิกาคือบ่ายสามและหยุดช่วงเที่ยงนะคะก็ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาหรือจนกว่าวัคซีนจะหมดค่ะคุณผู้ฟังนำบัตรประชาชนมาทุกครั้งที่เข้ารับบริการนะคะเพราะฉะนั้นลองไปดูค่ะสำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ ป้องกันได้ป้องกันไว้ก่อนนะคะ
ใต้โต๊ะทำงาน มีทเดอะบอส
ร่วมมีตโดย ชวนสะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
ใต้โต๊ะทำงานเนี่ยคุณผู้ฟังเตรียมตัวติดตามกันนะคะและถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสก้าวหน้าเป็นบอสขึ้นมาอ้าวันนั้นน่ะเราจะมีบอสที่เราอยู่ในใจเราเป็นใครที่เราเคยประทับใจหรือบอสแบบไหนที่เราไม่อยากเป็นแล้ววันหนึ่งเราก็จะทำแบบที่เราคิดว่ามันดีแล้วค่ะอ่ะทำให้เต็มที่เพราะฉะนั้นทุกๆวันจันทร์เรามาฟังบอสคนนั้นบอสคนนี้เขาคุยคิงคุยขาอะไรกับสามดีเจของเรากับเมื่อจังหวะดีชวนสะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพกันค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน มีทเดอะบอส
ร่วมมีตโดย B Innotech เอส เอส เอฟ B Innotech อาร์ เอ็ม เอฟ B สิบ เอส เอส เอฟ B สิบ อาร์ เอ็ม เอฟ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี